ดื่มกาแฟล้ำๆกาแฟอะไรก็ไม่รู้มี burn ไฟด้วยเนี่ย อยู่ในเมืองอยุธยาทั้งทีจะพลาดคาเฟ่ดีๆได้ยังไง ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Coffee Finity คาเฟ่เล็กๆที่บรรยากาศอบอุ่นมากเลยค่ะ พอเดินเข้ามาในร้านจะเห็นเมล็ดกาแฟจากหลายประเทศเรียงเต็มผนังดูเท่และน่ารัก เหมือนเป็นการเล่าการเดินทางของกาแฟแต่ละถุงเลย แสงในร้านก็คือแสงธรรมชาติจากข้างนอกอะส่องเข้ามาทำให้รู้สึกสบายตาเหมาะกับการนั่งจิบกาแฟชิลๆสุดๆ เจ้าของร้านเป็นกันเองน่ารักแนะนำเมนูละเอียดมาก แก้วแรกพิมพ์สั่งก็คือ signature ของทางร้านเลยค่ะ Good Morning Sunshine ตอนเสิร์ฟเนี่ยพี่เขา burn ไฟให้ถึงโต๊ะแบบนี้เลยกลิ่นหอมฟุ้งมาก
อันนี้โทษนะ burn เพื่ออะไรคะ
เพื่อเอาน้ำตาลให้เป็นคาราเมลค่ะ เอาโรสแมรี่เอาอโรมาค่ะ เวลาทานเอาอ่าเอาโรสแมรี่ออกแล้วก็ ซีเกลือขึ้นพร้อมกับกาแฟค่ะ แล้วก็ค่อยเอาเลมอนกับน้ำตาลไปข้างล่าง
รสชาติมีความขมเปรี้ยวหวานและเค็มนิดๆจากเกลือขอบแก้ว มีกลิ่นหอมเข้มสัมผัสได้ถึงความคั่วสดใหม่ ที่ปลายลิ้นอาจจะรู้สึกเผ็ดอ่อนๆจากขิง ตอนแรกแปลกๆ แต่พอดื่มไปเรื่อยๆ ครั้งที่สองครั้งที่สามรู้สึกสดชื่นมาก เป็นกาแฟที่เหมาะกับการปลุกความสดชื่นสดใสในยามเช้ายังไงอย่างนั้น นอกจากเครื่องดื่มและกาแฟแล้วก็ยังมีเค้กด้วยนะพิมสั่งช็อกโกแลตมูสพายมา ด้านบนโรยผงช็อกโกแลตบางๆ พอกินคู่กันแล้วสัมผัสแบบหนึบๆหอมละมุนมาก เนื้อฉ่ำเข้มข้นหวานกำลังดี คิดว่าสายช็อกโกแลตอะต้องชอบมากแน่นอน ก็ขอลองกาแฟอีกสักแก้วแล้วกันพิมพ์สั่งเป็น Black Cocoa Fina เป็นกาแฟผสมสับปะรดดื่มแล้วสดชื่นมาก กาแฟหอมเข้มตัดด้วยความเปรี้ยวหวานของสับปะรด ใครชอบกาแฟผสมน้ำผลไม้เป็นทุนเดิมนะ หรือชอบผลไม้ที่มีความเปรี้ยวหวานบอกเลยว่าแก้วเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน จะเห็นได้เลยว่าเมนูกาแฟของที่นี่มีความเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เพราะเป็นสไตล์ค็อกเทล เพราะเจ้าของร้านอะมาจากสายบาร์เทนเดอร์ที่ทำค็อกเทลมาก่อน เลยเอาความรู้อะมา balance ดัดแปลงเข้ากับกาแฟแต่ละเมนูจะได้รสชาติที่แปลกใหม่แต่ลงตัวไม่เหมือนใคร ที่สำคัญคือเป็นบาริสต้าที่เป็นมือรางวัลด้วย สายกาแฟมาที่นี่รับรองถูกใจแน่นอน เพราะเขามีกาแฟให้เลือกหลายสายพันธุ์หลายระดับการคั่วคือใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ และกาแฟรสชาติล้ำมากแต่ราคาเข้าถึงได้ถือว่าคุ้มค่ามากๆ